Action
I wanna be a billionaire so freaking bad.
มองขึ้นไปที่เพดาน
Buy all of the things I never had.
ร้องให้ไฟทุกดวงได้ยิน
I wanna live on
Magazine smiling next to Oprah and Queens.
Oh, every time I close my eyes, I see my name in shining light. A different city every night. Oh, I swear the world better prepare for I'm a billionaire. Yeah, I would have a show like Oprah. I would have a sit every day Christmas. Give me wish list. I probably visit with Tina Hit. เอาใหม่เลยค่ะ
ได้ค่ะ เอาใหม่ ตั้งสมาธิดีๆ ถือไหม
ไม่เป็นไร
เอาปะโอเค ตัวเองร้องเพลงนี้ได้ปะโอเค ไม่เป็นไร สมาธิให้ได้ ลองให้หลอดไฟฝั่งนู้นให้ได้ยินอ่ะ ให้หลอดไฟแบบได้ยินเราต้องแตกอ่ะ พร้อม หายใจเข้าลึกๆ สมาธิให้ได้ มุกยังดูไม่มั่นใจเลย เชิดหน้าขึ้น สมาธิ Action
I wanna be a billionaire so freaking bad. Buy all of the things I never had. I wanna get across the road.
Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every
Oh, every time I close my eyes, I see my name in shining light.
ไหน Shining Light ขอเห็นหน่อย ร้องไปเรื่อยๆ
A different city every night. Oh,
ดี
I swear the world better prepare for I'm
The one better for when I'm billionaire.
a billionaire. Yeah, I would have a show. Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of every day Christmas.
ร้องให้ไฟทุกดวงได้ยิน มองไปเรื่อยๆให้ได้ยิน
Give me a wish list. I probably put Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of baby dad. It never had shit. Get it.
Give away
Get it. I probably visit where Katina hit. I damn sure I do a lot what a female did.
ไปเรื่อยๆ
Oh, every time I close my I see my name in shining light.
มองให้เห็นจริง shining light
A different city every night. Oh, I swear the world better prepare from ever feeling there. I wanna be a billionaire so freaking bad. Buy all of the things I never had.
กระโดดลงมาร้องไปเรื่อยๆห้ามหยุด กระโดดลงมา
Oh, every time I close my eyes,
ลงมาลงมาจากเคาน์เตอร์ร้องไปเรื่อยๆห้ามหยุด
I see my name in shining light.
เดินไปร้องให้ทุกคนที่อยู่ในหอ ร้องไปเรื่อยๆ
A different city every night. Oh, I swear the world better prepare for I'm a billionaire.
ร้องไปเรื่อยๆ
Oh, every time I close my eyes,
ทำให้เขาหันมามองให้ได้
I see my name in shining light.
จับตัวเขาก็ได้อย่าไปกลัว
A different city every night. Oh,
เขายังไม่สนใจเลยทำไงก็ได้ให้เขาสนใจมา
I swear
ให้ได้
the world better prepare for I'm a billionaire.
ร้องไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนคน
โอเค สิ่งที่มุกไม่มีคือยังกังวลอยู่ที่เนื้อเพลงใช่เปล่า ใช่เปล่า พลังมันเลยยังไม่ออกเพราะมันกลัวเรื่องเนื้อมาก เพราะอะไร ยังจำเนื้อไม่ได้หรอ
จำได้แต่ว่าพอแบบบางทีมันแบบ
พอมันไปทำอะไรที่แตกต่างจาก
ถ้าร้องแบบบางทีมันกังวลมันก็ลืมไปเลย
ปกติที่ทำอ่ะ ใช่นั่นคือสาเหตุที่ครูให้กระโดดขึ้นมาบนโต๊ะแล้วร้องกับนู่นกับนี้เพราะมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ทำบ่อยๆพอขึ้นไปบนเวทีอ่ะ มันไม่ใช่ห้องสตูดิโอที่เราร้องเต้นจนชินขึ้นไปเนี้ยแล้วครูไม่ให้เต้นอ่ะให้ร้องอย่างเดียวแต่ร้องให้ทุกเนี้ยพอมันเป็นอะไรใหม่ปุ๊บอ่ะมันเป็นข้อมูลใหม่ปุ๊บเรา เบลอเลยเพราะว่าเพลงเราไม่แม่น ถูกปะ ลองไปซ้อมร้องซ้อมเต้นโดยที่เอาโฟกัสไปอยู่ที่อื่น ลองไม่ใช่แบบอยู่ในห้องคือแบบ อยู่เนี่ยแล้วลองร้องแล้วไฟทุกดวงต้องได้ยิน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 แต่ตอนเนี้ยลอง เนี่ยที่จะซ้อมลองลองแล้วชี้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 ชี้ไปเรื่อยๆ แล้วเพลงห้ามหลุด นึกออกปะ เพราะตอนนี้สิ่งที่มันน่ากลัวไม่ใช่เรื่อง inner เรามีอยู่แล้วแต่มันคือเนื้อพอเนื้อมันไม่มั่นใจปุ๊บมันเลยไม่ออกเพราะ มันเป็นธรรมชาติคนเราเลยนะอะไรที่กลัวปุ๊บอะมันจะเป็นล็อกสิ่งที่มีอยู่ข้างใน ถูกปะคะพอตอนช่วงที่เนื้อร้องได้ปุ๊บก็จะยิ้มได้ก็จะไป พอเริ่มไม่ได้ปุ๊บก็เริ่ม รู้ตัวเปล่า ต้องจำเนื้อให้ได้แม่นแม่นจนแม่นจนเหมือนแบบว่าเลอออกมาเป็นเนื้อได้อะ เป็นห่วงใช่ไหมเป็นห่วงใช่ไหม เพราะเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาการตีความแล้วมันเป็นปัญหาของการจำเนื้อ ไปจำมาให้ได้ รู้เปล่าวิธีการจำเนื้อที่ดีที่สุดคือการไปเขียนเคยเขียนป่ะ เขียนเหมือนคัดไทยอ่ะ เขียนเยอะๆเขียนเยอะๆเขียนไปเรื่อยๆ แล้วพอเราจำได้ปุ๊บมันจะลืมได้แล้วก็ไปหาสิ่งที่มันจำเป็น โอเค ค่ะ ไป แมงปอเดี๋ยวเอามุกไว้ก่อนนะ จริงแมงปอครูก็ไม่ได้ให้แก้อะไรเยอะ เอา เช่น วันนี้ เทน แมงปอร้องเทนเต้นเราเต้นตามเทนให้ได้
ทำให้เราอึดอัดอะไรก็ได้ที่ทำให้เราอึดอัดอ่ะเราอยากให้เพื่อนเปลี่ยนแปลงให้เพื่อนคนนี้แก้ไขอะไร
ครับ
ไม่ต้องให้ใครเห็นว่าเราเขียนอะไร
ไข่
เอาอีกปะเอาอีกไหมเอาเพิ่มปะ จบแล้วเหรอก็พับอย่างเงี้ยครับ พับครึ่งพับอย่างเงี้ย พับเป็นสี่เหลี่ยมเลย เก็บไว้กับตัวกันนะ พับเป็นอย่างนี้นะ
พับสองชั้นนะฮะ
ฮะ จำให้ดีนะอันไหนเป็นอันไหน จำให้ดีว่าอันไหนเป็นอันไหน
ครับ
ก็เดี๋ยวครูให้ไปหยอดเอง มัน เขียนเสร็จแล้วเข้าไปในห้องแกลเลอรี่ มันจะมีกล่อง3ใบ อันที่เป็นของทีมเรา
ไปให้สุขสบาย มายืดแขนยืดขา มาเต้นแรงเต้นกา อยู่คนเดียวให้มันสบาย
เอาให้เหมือน
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่คิดไม่แค่อะไร มาคล้องแขนโยกย้ายกระโดดออกมาออกมาเต้นกัน มาทำอะไรให้มันร่าเริง ว่าทำชีวิตให้มีชีวา
เอาให้สุดเขายังทำสุดเลย
ยืดแขนยืดขา มาเต้นแรงเต้นกา มาเลยมาเลยมาเลยด้วยกัน
เอาให้เหมือนมองให้ทัน
ไม่ต้องไปคิดอะไรให้มากมาย 'Cause when you say goodbye มันอยากตะโกนออกไปว่ากะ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 ฮิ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 ฮะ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 กะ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 
ยังตามเขาอยู่นะอย่าเพิ่งไปคิดอย่านำเขา
กะ กะกะ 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 กะกะออกมาเต้นแรงออกมาเต้นกาออกมา กา กากา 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 กากาออกมาเต้นแรงออกมาเต้นกาออกมา กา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 ฮิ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 ฮะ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 กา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 ฮิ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 ฮะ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 กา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 
พลังห้ามลด ร้องไปเรื่อยๆร้องไปเรื่อยๆ
จะมัวกังวลไปทำไม
ห้ามพลังลด
ปล่อยใจลอยไปให้สุขสบาย มายืดแขนยืดขา มาเต้นแรงเต้นกา
พลังเริ่มลดแล้วห้ามลด
อยู่คนเดียวให้มันสบาย ไม่รู้ไม่ชี้ไม่คิดไม่แค่อะไร
ความสนุกยังเท่าเดิม
มาคลองแขนยกย้ายกระโดดออกมาออกมาเต้นกัน มาทำอะไรให้มันร่าเริง
คัด
โอ้โห
<laughs> เทนบอกว่าเหนื่อยของตัวเองอีก
ผมเหนื่อย ผมเหนื่อย
แมงปอเห็นอะไรมั่ง เห็นอะไรมั่ง
เห็นเทนค่ะ
นอกจากเห็นเทนแล้ว รู้สึกไง
รู้สึกว่า มีความสุขดีเวลาร้องค่ะ
แค่นั้นเองของแมงปอคือ มันสนุกตรงเนี้ยแต่ตามันไม่สนุกเพราะตามันคิดแต่ท่าอย่างเดียวเลยแต่เมื่อกี้ คือตาแบบสนุกมากขำมากแบบไปแต่พอเข้ารอบสองปุ๊บพอพลังมันตกปุ๊บมันเลยแบบ เริ่ม พลังมันเริ่มโคลงเคลงเนาะ
เริ่มเหนื่อย
เริ่มเหนื่อย
เริ่มเหนื่อยแล้วก็
จำความรู้สึกนี้ให้ได้มันสนุก มันสนุกมันสนุกมากมันสนุกแล้วแบบ ถ้าหลุดบ้างก็หัวเราะตัวเองไปบ้างก็ได้มันไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากแบบ คือถ้ามันจะมีหลุดไปบ้างเพราะความไม่ตั้งใจคือเราตั้งใจแล้วแต่มันหลุดอ่ะ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปแล้วสนุกกับมันเมื่อไหร่ที่เมื่อกี้สนุก คนนั่งดูยิ้มตามขำแบบว่าสนุกไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะเรื่องเสียงยังไงพอถึงตรงนั้นแล้วมันไม่ได้ร้อง3 4 5รอบแล้วไม่ได้ร้องทุกท่อนถูกปะเพราะฉะนั้นในท่อนที่ตัวเองไม่ได้ร้องมันต้องยังเป็นความรู้สึกแบบเมื่อกี้อย่างต่อเนื่องคือ ก็เต้นอะไรก็ยังอยู่ถ้าเต้นออกแต่อารมณ์เราก็ยังสนุกด้วยกันเนอะเนอะอะไรอย่างเงี้ยต่อไป จำความรู้สึกนี้อย่าทิ้งอย่าทิ้งมันสำคัญมาก จ้ะ โอเคอย่าลืมนะ คัดไทยคัดไทยเยอะๆมันจะได้จำได้เพราะเมื่อไหร่ที่มันจำได้ปัญหาที่เหลือเมื่อกี้มันจะหายไปเอง ใช่ไหม มุกเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่าหรือมุกคิดว่าปัญหามันยังมีอีก
ผิดวันมันก็มี
มันเป็นธรรมชาติคือเสร็จแล้วค่ะ4 ทุ่มแล้ว ว้ายหนูเสร็จแล้วค่ะของฝั่งนู้นเสร็จยังคะ
ฝั่งนู้นก็จะเสร็จแล้วล่ะสองคนรีบไปอาบน้ำ
ค่ะ ไปอาบน้ำปะ
แล้วก็ไล่เพื่อนที่เสร็จแล้วออกมา
นะ ไปเถอะ ภาษาไม่ใช่ภาษาเราก็คนดูจะอภัยให้ได้อย่างทันที ครูเข้าใจมันคิดยากแต่มันจะผ่านไป ถ้าเราทำเต็มที่ ค่ะ ค่ะ
มุกกระเป๋ามุกอันไหนไม่รู้ว่าดูนะเอามา
ไปตีภูไปร้องเพลงไปเรื่อยๆเต้นไปกับไม้ภู
ตืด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 
ถังครูต้องเห็นถังเต้นเหมือนที่เป็นโปรกีตาร์เมื่อกี้นะ
ผู้ใหญ่บอกว่าให้อีก 5 นาที แล้วก็ให้รีบออกไป
พรุ่งนี้นะ
ไม่รู้เลยไม่ได้เหรอ
อารมณ์เกลียดใช่ไหมคะไม่ชอบ
หนูตีความว่าไง
ก็ อารมณ์ประมาณ
คนสุดท้ายนะคะครูคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวหนูไปนะ
มันก็อารมณ์ประมาณนั้นนะคะแต่มันจะกลายเป็นแบบ เครียด
อย่าเครียดเราต้องคิดเหนือกว่า
<laughs>
อย่าไปสนใจ
สมมุตินะคะสมมติจินตนาการ
ใช่ไม่ จริงๆ อยากจะโยนไฟไปใส่มันอะเกลียดมันมาก
แต่ไม่ต้องเครียดแต่เป็นอารมณ์แบบ
ไม่ต้องเครียด มองให้เห็นอะว่าที่พี่บอกมองตามองคิ้วมองจมูกมองหน้ามองแล้วแบบ อะไรนะ ไม่ได้เกลียดอะไรจริงนะมันแบบ ไม่ชอบอะ ตบได้ตบไปแล้ว นี่ให้คิดในใจให้มันแรงไว้ อย่าไปมีจังหวะที่แบบ ไม่ได้เพราะแต่เพลงนี้เราต้องเหนือกว่าตลอด
ห้ามแผ่วใช่ไหมคะมันจะมีแบบบางช็อตแบบ
ไม่ได้พี่เห็นไม่ได้ ตอนที่เขาร้องก็ต้องแบบ หรอ สนใจ เหนือกว่า ตลอดเป็นไฟ ร้องเลย พี่ยังไง
inner
เป็นไฟ